ลักษณะอากาศประเทศไทยของวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 จากแผนที่อากาศวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 เวลา 19 นาฬิการ่องมรสุมกำลังแรงพาดจากตอนกลางของประเทศเมียนมาเป็นแนวไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านภาคเหนือสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคอีสานมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งลมแปรปรวนความเร็ว 5-10 นอตและมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอตภาคใต้มีเมฆมากกับมีฝนหรือพายุฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 นอตกับมีลมกระโชกขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองความเร็ว 20-40 นอต